สวัสดีครับ กลับมาพบกับ iDol-me อีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็นี่นะครับ ก็กล่อง มาอีกแล้วนะครับผมสำหรับ ซี ดี High Tension ชัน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 นะครับ โอเค อันนี้ก็ซองมันหน้าปกมันก็จะเลอะๆหน่อยเพราะว่าพอดีผมเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดกล่องนะครับผม มันก็เลยเลอะๆหน่อย ก็อันนี้ส่งมาทั้งหมดกี่แผ่นวะ รู้สึกว่าอันนี้กล่องของผมก็คือตามที่ Neo มันประกาศเนาะมันบอกว่า จะส่งมา ล็อตแรกอ่ะเป็น ซี ดี ก่อนแล้วส่วนตัว photobook อ่ะก็จะตามมาทีหลัง อันเนี้ยมันก็น่าจะมี สี่สิบสอง แผ่นเปล่าวะ ใช่สิ เอ้ย สามสิบเจ็ด อันเนี้ย ซี ดี มี สามสิบเจ็ด แผ่น คือล็อตนี้ผมน่าจะมี สั่งไปคือ สี่สิบห้า มั้งแล้วผมก็สั่ง คิดว่านะ มีประมาณ สี่สิบห้า แผ่น แต่ว่าโอเค อันเนี้ยมา สามสิบเจ็ด แผ่น ก็มาแกะๆดูกันแล้วกันนะครับว่า เราจะได้อะไรบ้าง โอเค ในช่วงโควิดแบบนี้ก็ หลายๆคนก็ต้องเก็บตัวอยู่กับบ้านเนาะ ผมก็ โคตรเหงาเลย ไปไหนไม่ได้ ไม่มีอีเวนต์ของไอดอลเลย รู้สึกว่าชีวิตแม่งโคตรขาดสีสัน ปกติจะได้ไปหลั่นล้าข้างนอกบ้าง อันนี้ ไม่ได้ไปเลย โอเค แผ่นก็จะประมาณนี้นะครับผม เหมือนเดิม แกะเลย ข้างหลังก็จะมี เป็นเหมือนแฟ้มรูป เนาะ cover เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยน เปิดปุ๊บ แจ็คเก็ตนะครับผมก็จะเป็นรูปน้องๆนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันแบ่งยังไง แล้วก็มีเนื้อเพลงนะครับผม High Tension โดดีดง แล้วก็จากใจผู้สาวคนนี้นะครับ อันนี้ก็ด้านหลังก็จะเป็นน้ำหนึ่ง แล้วก็ตำแหน่ง ในบริษัทนะครับผม ก็จะมี ซี ดี นะ โอเค มาเปิด รูปกัน ฟึบ ใครวะ คนแรกมิโอรินะครับผม เย่ คนที่สอง เปี่ยมนะครับผมแหม เหมือนเดิมนะผม เออ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะ มีรูปแบบสองแบบเนาะ เป็นรูปของที่เป็นเซม ใครวะ วี วิรยา ผมไม่ได้ใส่ถุงใส่ถุงมือด้วย อ่า น้องวีนะครับผม น้องวี อ่า ที่บอกก็คือมันจะเป็นรูปอะไรนะ ที่ถ่ายบนยอดตึกอ่ะ เป็น ชุด ชุดทำงาน มั้งที่เป็นถ่ายบน ตึก มหานคร ที่เป็นวิวตอนกลางคืนกับรูป หน้าปกธรรมดานะครับ แบบเนี้ย แบบสีที่ผมได้เนี่ย มันจะมีสองแบบ รู้สึกว่า บนยอดตึกอาจจะมีแค่สิบหกแบบมั้ง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น เมมธรรมดา มา อ่า น้องสตางค์นะครับผม หมวย ช่วงนี้หมวยน่ารัก พอดีวันนี้เพิ่ง เพิ่งเห็นน้องไป happy birthday วันเกิดเนยนะครับ น่ารักเชียว คนต่อมาเป็นฟึบ น้องนิวนะครับผม โอ๊ย มันต้องแกะเยอะ เดี๋ยวผมขอตัดไปนะครับ ขอแกะไอ้นี่แล้วก็ค่อย มาเปิดทีเดียวแล้วกันนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนาน โอเค แป๊บนึงนะครับ โอเค กลับมาอีกครั้งนะครับผม คราวนี้เรียบร้อยแล้ว ผมแกะซองอะไรเบ็ดเสร็จพร้อมที่จะเปิดแล้ว ก็คือเมื่อกี้ผมนับจำนวนแผ่นที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แผ่นเนาะ ไม่ใช่ สามสิบสอง ก็ ในล็อตนี้ก็จะเป็นแผ่นอ่ะ ยี่สิบเจ็ด แผ่น แล้วก็เป็น photobook อีก ยี่สิบ เล่มนะครับผม ซึ่ง photobook อ่ะ ตามที่ Neo บอกมา คือมันจะส่งมาปลายเดือน เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอไปก่อน ก็ มาเปิดกันต่อเลยนะครับผม อันนี้ก็คือยังไม่ได้แกะเนาะ เรามาเปิดกันดูพร้อมๆกัน เอ้ยติด ปึ๊บ ใคร อ่า น้องกระตุย น้องไม้นะครับผม เหมือนเดิมเราตามหา แก้ว สองเซต สองใบ เจนิส สองใบ เคส หนึ่งใบนะครับ ตามปกติที่ผมหาอยู่ ฟึบ ได้ไหม เป็นมิโอริซ้ำนะครับผม มาปึ๊บ เป็นน้องเข่งนะครับผม เปิดมาปึ๊บ อ่ะได้แล้ว น้องเคสนะครับผม หนึ่งใบ ก็เหลือแก้วเจนิสอย่างละสองใบเนาะ ปึ๊บ ได้คุณจูนะครับผม จูเน่นะครับผม จูจู ปึ๊บ เปิดเลย เนี่ย อ่า ได้มิวสิกนะครับผม มิวสิก บอกผมบอกว่าที่ชุดที่มันถ่ายบนพิเศษ แอคพิเศษที่มันถ่ายบนยอดตึกกันนะครับผม จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ เปิดมา ฟึบ อ่า ได้เป็นน้ำใสนะครับผม กระดาษไม่ขาด ฟึบ ฟึบ ได้เป็นน้องฟอนต์นะครับผม ฟึบ อ่า ได้เป็นเจ้าหลามปัน ฟึบ ได้เป็นเจ้าจี้นะครับผม อ่า ได้มิวสิกซ้ำนะครับ สองใบ ก็ยังไม่ได้พี่แก้วเว้ย ฟืบ ได้ใครไปวะ แบมบูนะครับผม แบมบู อ่า ได้จี้ จี้คอมแล้ว ได้ทั้งสองแบบ แล้ว ใครวะ อ่า ได้น้องออน อุ๋งอุ๋ง เออ ออนนี่ สองสิ่งนี้คือได้ ได้ก่อนนะครับผม เฮ้ย ไม่ได้เนยเลย เนยไม่มา ปกติจะต้องมีเนยติดมาบ้าง ได้มิวสิกสามใบ ได้น้องไม้นะครับผม ไม้ซ้ำ เกลือมาก เกลือมากๆ ไม่ได้โอชิเลย อ่า ได้ออน ออนนี่ได้คอม สิ่งที่แล้ว เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนแสนวิเศษก็ได้ออนคอม มาสิ่งนี้ก็ได้คอมเหมือนเดิม ดีจัง ได้เข่งซ้ำนะครับผม ปึ๊บ อ้าว ได้พี่เชอร์นะครับผม พี่เชอร์บนตึก อ่า ได้คุณออนอุ๋งบนตึกอีกแล้ว อ่า ได้เจ้าเจนนะครับผม เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ก็ เกลือครับ ได้น้องเคสมาแค่ใบเดียว แก้วกับเจนิสไม่มาสักใบนะครับผม ก็ได้คอม ออนนะครับผม แล้วก็จีจี้ที่เหลือก็ ไม่ได้โอชิมากนะครับ ก็ตามนี้ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน photobook ส่งมา photobook ส่งมาน่าจะประมาณ ประมาณเกือบๆพอๆกับนี้แหละประมาณสามน่าจะประมาณสามสิบกว่าๆก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีครั้งหน้านะครับผมสำหรับครั้งนี้ไปก่อน บ๊ายบาย